อ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นซ่อนแอบหาผู้ชนะประจำเมืองโพชินกกันนะฮะซึ่งวันนี้กติกาของเราเนี่ยจะให้แอบในเมืองโพชินกเฉพาะโซนป้ายโฆษณานะครับ เปิดแผนที่ดูพร้อมกันนะโซนป้ายโฆษณาก็คือเราจะใช้ถนนเนี่ยเป็นตัวกำหนดเขตนะครับแอบตั้งแต่ป้ายโฆษณาตรงนี้นะแล้วก็วนรอบนี้นะครับวนเป็นรูปสามเหลี่ยมให้อยู่ในเขตนี้เท่านั้นนะใช้ถนนเป็นตัวกั้นนะครับใครที่ออกนอกเขตถนนเนี่ยจะโดนกรรมการเราจัดการนะฮะแล้วก็วันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราก็มาในชุดไก่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขอตรวจเครื่องแบบก่อนนะ วันนี้นะใครแต่งตัวผิดกติกาเนี่ย อาจจะโดนลูกปืนได้นะครับ แต่เท่าที่ดูนี่ก็ มีจีบกันด้วย ใครก็ไปยืนคิมิโนโตะ เท่าที่ดูก็ครบหมดนะครับโอเคทุกคนเพราะฉะนั้นก็ ไปแอบได้เลยครับ go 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 ห้ามออกนอกเขตถนนนะฮะกรรมการฝากดูด้วย
นอกรั้วด้วย
นอกรั้วนอกเขตถนนไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมีกรรมการประจำจุดนะฮะ
เอาแล้วไม่ไปอีกเอายัง
เอาท้าทายอำนาจมืด อ่ะพร้อมนะครับพี่จะนับ10 ถึง 1แล้วนะฮะ
Okay.
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1และ0นะครับตอนนี้หมดเวลาแล้วนะใครที่ได้ที่แอบแล้วเนี่ยให้นั่งลงหรือนอนลงอยู่กับที่หรือยืนก็ได้แต่ห้ามขยับห้ามเดินห้ามวิ่งเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดว่าใครขยับเนี่ยจะโดนกรรมการเราจัดการนะฮะ อ่ะพร้อมแล้วนะครับเริ่มครับ เราจะดูรอบนอกกันก่อนนะเกมนี้ใช้แนวถนนเป็นตัวกั้นนะครับเพราะถ้าเกิดเล่นเต็มเมืองเนี่ยมันจะหาไม่ทันวงบีบโอ้ <laughs> เขาบอกว่าห้ามเดินบอกห้ามเดินอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆยังขยับ ยัง เขาบอกว่าให้อยู่นิ่งๆ นี่ต้องนั่งนิ่งๆอย่างน้องคนนี้ นั่งนิ่งไม่ไหวติงนะครับ โอ้เนียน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  อยู่นิ่งๆนะครับห้ามขยับเพราะว่าถ้าขยับเนี่ยกรรมการจะหาไม่เจอนะ
Okay.
มันจะกลายเป็นวิ่งไล่จับไม่ใช่เล่นซ่อนแอบนะครับโอ้อันนี้ก็เนียนอยู่ โอ้ อันนี้ท้าทายลูกปืนวิอันนี้โอ้เนียนเนียนเนียน ถ้าเกิดหัวสีเขียวเนียนเนียนเลยเนี่ย ต้นไม้ไม่มีนะ อันนี้ <laughs> อันนี้ไม่เนียนนะพื้นสีเขียวตัวสีน้ำตาลนะ ไหนๆมาห่วงยางแล้วขอดูก่อน จ้าเอ๋ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอะไรขาวๆ อะไรขาวๆ พี่คิดว่าดูหมดแล้วนะบ้านนั้น ข้างบนมีไหม Hello my friend <laughs> ดอนจูจีกันอยู่โอ้ไอวอสู้เลยขัดขืนนะ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมันเสียเวลารู้ไหม นี่แน่โอ้ ขยับตัว เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มีสองคนนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนมันมีคนวิ่งหนีกรรมการนะอีกคนเมื่อกี้ มันหนีกรรมการเฉยเลยอ่ะ
ไอ้นี่
โอ้นี่วันหลังอ่ะอย่าใส่เสื้อขาวมานะ มันไม่เนียน
โอ้พี่ไม่เจอคนนี้ได้ไงวะ
ไหนอ่ะ โอ้ นี่ทำอะไรกันเนี่ย วัยรุ่น โอ้ จัดการดีจัดการที เอาการไม่ไหวแล้ว3 คนจัดการทีวัยรุ่นมาแอบทำอะไรกันใต้หลังคาฮะ โอ้ยนี่แหละไอตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละแน่ๆเลยไอที่หนีลงหลังคามาเมื่อกี้ เฮ้ยเหลือเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวทำเป็นเล่นไป ตอนนี้พี่เริ่มระแวงแล้ว ว่ามันอาจจะมีคนหนีไปที่อื่น
โอ้
เอ๊หรือว่าเราจะไม่ หาไม่ทั่วเอง
ใช่พี่หาไม่ทั่ว
ใช่พี่หาไปดู
พี่ยังไม่ชำนาญไงหนูบอกแล้วพี่
<laughs>
อีกนิดอีกนิดอีกนิดก็เก่งอีกนิดนะ
ยังแพ้น้อง อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้บ้านนี้โคตรเยอะ <laughs> บ้านนี้อย่างเยอะ <laughs> เออ บ้านมีเยอะชอบมาอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม โอ้ อันเนี้ยถ้ารองเท้าขอบไม่สีขาวอ่ะจะเนียนมาก <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยมันสู้อ่ะมันสู้อ่ะเคลียร์หน่อยดิเล่นไอวอลด้วยเนี่ย
เอ้ย อืม
<laughs> เนียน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  เอ๊หมดไหมอะบ้านนี้พี่ก็วิ่งทั่วแล้วนะอุ้ยทำไมคนเหลือเยอะจังอะ10 กว่าคนเลยเหรอ เอ๊พี่ตกสำรวจตรงไหนไปอุ้ยนี่ <laughs> โคตรเนียน หลืบนี้ก็ยังจะเอาอุ้ยเหลือเยอะจังเลยเอาใหม่นะเราจะวิ่งจุดเดิมรอบที่2นะ
พี่วิ่งผ่านมาเยอะมากเลยนะหนูพูดจริงๆ <chuckles> จริง
จริงเหรอ
คนนี้รอดได้ไงวะ
คือแบบมีบางคนคือโคตรสุดยอดเลยพี่คือเกินคาดมากการซ่อนตัวอะพี่ยังไม่
โอ้ย เฮ้ยตรงนี้ แล้วรั้วนี้มาได้ไงอ่ะ
โอ้
รั้วนี้มาได้ไงอ่ะดูไปแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าพี่วิ่งผ่าน
โอ้ยรถตรงนี้น้องเขาวิ่งมาหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่มีนะ
ตรงนี้ไม่มีนะเมื่อกี้
ไม่มีใช่ เอ๊ ไปไหนกันเนาะ โอ้ เนี่ยเลยเราอะ
อ้าวน้องไม่รอดแล้วเหรอ
เออน้องอุตส่าห์รอดมาถึงขนาดนี้
ถ้าไม่ใส่เสื้อ จะเนียนกว่านี้ เฮ้ยใช่ปะเนี่ยมีคนออกนอกแนวถนนปะเนี่ย
ไม่พี่ผมเห็นเยอะอีกเยอะ เหลือเยอะ
โอ้โฮ
อีกเยอะเลยเหรอ
ใช่พี่วิ่งผ่านอ่ะบ้านสอง
เหลือเยอะเลย
โอ้โฮ
ชั้นอ่ะ
แหละบ้านสองชั้นอะ
<chuckles>
<laughs> บ้านสองชั้นที่ดูไปแล้วนะยังเหลืออีกเหรอ
เหลือ
เหลือเหลือเหลือ
ดูดี
คนแอบบ่นแน่เลยกรรมการช่วยบอกโอ้เนียนเลยนะ เนียนเลยนะ อ๋อพี่รู้แล้วทำไมพี่หาไม่เจอไอตัวเมื่อกี้มันเล่นไอวอลไง โอ้ <laughs> ระเบียงนี้ยังไม่ได้ดู มันเล่นไอวอลแล้วมันเสียจังหวะอ่ะ ไปไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะขอเสียงหน่อย <laughs> เฮ้ยทำไมเยอะจัง
เอ้า
เออเหลือเยอะแปลก
พี่โพสยัง
มีใครวิ่งฝั่งนู้นอ่ะ
พี่ว่ามีคนออกนอกเขต
ๆไหนๆฝั่งไหน
คนออกนอกด้วยค่ะ
นะ
คนวิ่งฝั่งนู้นอ่ะแจ็คกี้ทางนั้นแจ็คกี้
กรรมการยืนประจำถนนหน่อยเดี๋ยวพี่จะเฉลยละกรรมการยืนประจำถนนหน่อยว่ามีใครวิ่งออกมาไหมที่ไม่ใช่จากทิศที่เรากำหนดอ่ะทุกคนออกมาเลยครับออกมาเลย วงบีบแล้ว
Okay.
เข้าวงเลยครับ
อ่าฮะเจอสองคน
คนที่เนียนยิงไปเลยนะครับเพราะว่าถือว่าผิดกติกานะ เฮ้ยมีบ้านฟาร์มด้วยเหรอ
ความบนกล่องพี่ยังไม่ได้ดูค่ะ
สามคนที่อยู่นิ่ง อยู่นิ่งสามคนนี้อยู่นิ่ง
มีคนผิดกติกานะทุกคนคือว่าออกนอกเขตนะอดัมมาจากไหนอดัมอ่ะ
อุ้ยพี่หนูเห็นคนนี้คือสุดยอดเลยพี่สุดยอดเลย
อ๋ออ๋ออดัมอ๋ออ๋อรู้แล้วอดัมมาจากไหน
แล้วตัวผู้หญิงนี่ใช่ปะเนี่ย
นอนอยู่ข้างบ้านครับน้องผู้หญิงนอนอยู่ข้างบ้าน
เออ น้องผู้หญิง
ใช่น้องคนนี้หนูก็
อ๋อ
นอนข้างบ้าน
เห็นค่ะน้องคนนี้หนูเห็น
อดัมอดัม อดัมเขาเกาะอยู่ตรงนั้นอะตรงระเบียงอ่ะ
เกาะตรงระเบียง
ใช่ตรงที่พี่เดินไป
ใช่พี่วิ่งผ่านหลายรอบแล้วตรงนั้น
เหรอเออไม่เห็นจริง อ่ะสองคนนี้นะครับก็คือผู้ที่แอบเนียนที่สุดประจำเมืองโพชินกนะครับเดี๋ยวเราจะมาตัดสินกันด้วยเกม สิงปืนไว กติกานะครับเดี๋ยวเราจะให้เต้นรัวๆแล้วก็พอพี่นับ3 2 1แล้วให้สัญญาณยิงปุ๊บก็ยิงเพื่อนได้คนละ1นัดเท่านั้นนะ มาดูกันว่าใครจะรอดนะครับอ่ะพร้อมนะครับกดเต้นเลยครับ เต้นรัวๆฮะถือปืนก่อนถือปืนไว้ก่อน ถือปืนก่อนครับถือปืนเสร็จแล้วกดเต้นรัวๆฮะ เต้นรัวๆเต้นรัวๆเอ้ยเฮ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 ้ยยัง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  ยังยัง ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวไม่ได้ยิงเต้นรัวๆครับเต้นรัวๆครับเต้นรัวๆห้ามหยุดเต้นนะฮะ เต้นรัวๆครับ3 2 1ยิงครับ เฮ้ยเฮ้ยนัดเดียวนะนัดเดียวนะนัดเดียวนะ เอาใหม่ครับเต้นรัวๆครับเต้นรัวๆเต้นรัวๆเต้นรัวๆถือปืนไว้ก่อนถือปืนแล้วกดเต้นรัวๆเต้นรัวๆครับอย่าเพิ่งเล็งเต้นรัวๆเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย3 2 1ยิงครับ พอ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  พอ พอเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนอันนี้แค่อุ่นเครื่อง อ่ะรอบนี้ ให้เปลี่ยนเป็นปืน AW นะคนละกระบอกนะครับและไปยืนตรงธงเลยฮะ อ่ะถือปืนไว้นะครับและเต้นรัวๆครับเต้นเลยฮะเต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย เต้นรัวๆเต้นรัวๆเต้นรัวๆห้ามเล็งค้างนะเต้นรัวๆก่อน เต้นไปครับเต้นไป3 2 1ยิงครับ
โอ้โฮ
ยิงต่อเลยครับยิงต่อเลย
อ้าว
ยิงต่อเลย เร็วเร็วเร็ว
เอา
เร็ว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 วงบีบ
เอา
เฮ้ย
เอา
อ้าว
เอาตาย <laughs> ท้อแล้วนะเป็นผู้ชนะของเราในวันนี้นะครับกับแชมป์ประจำเมืองโพชินกนะครับซ่อนแอบอย่างเดียวไม่ได้เงินรางวัลนะต้องยิงเก่งด้วย <laughs> ก็สำหรับรอบนี้นะครับผู้ชนะก็เหมือนเดิมนะฮะไปรับเงินที่พี่หนูแป้งได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ไปก่อน
โอเคไปบ๊ายบาย
หาอะไรนะแม่
เรามีธุระทันที
ลั่น แม่เรียกไปกรอกน้ำเดี๋ยวไปต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ